สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงงานครับ คลิปนี้ให้มาดูดินที่ติดมาจากโคกหนองนาครับเนี่ย อันนี้ล้อฝั่งขวาครับ นี่ครับ คนงานเอาออกเมื่อกี้ครับ คนงานเก่าแก่ของโรงงานเราครับ เอาเสียมแซะดินออกครับ จากดินโคกหนองนาฮะ ดินนี้มาจากหลายๆ ตำบลของอำเภอกระสังครับเนี่ย มาอยู่ที่ตำบลหนองเต็งครับ นี่ครับ บรรยากาศโรงงานของเราวันนี้ครับ กับสถานการณ์พายุน่าจะไปแล้วฮะเนี่ย บรรยากาศลมหนาวเข้ามาแล้วครับผม แล้วก็ให้มาดู นี่ครับ คุณพ่อครับ ต้องออกกำลังกาย ท่านบอกออกกำลังกายแต่เช้าครับ ใช้เสียมขุดดินออกจากล้อรถแมคโครครับ โอ้ ซื้ออะไรมาก็ให้แกลำบากด้วยครับเนาะเนี่ย ซื้อ 10 ล้อก็ต้องไปล้าง 10 ล้อครับ ซื้อแมคโครต้องเอาเสียมเจาะแมคโคร เจาะดินออกจากล้อแมคโครเนาะ ให้แกไม่บอกแกไม่ทำ แกก็ไม่ยอมครับ แกความสุขของแกครับ เรื่องของแกเนาะ นี่ฮะ กับโชเฟอร์ของพวกเราครับ หนีครับผมเนาะ เถ้าแก่พูดคำสองคำโกรธครับ สงสัยอยากเป็นเถ้าแก่เองครับเนาะ ก็เลยพูดไม่ได้ครับ พูดแค่คำสองคำนี่โกรธเลย ก็เลยทิ้งรถไว้ให้เรา ถ้ามีลูกน้องอย่างนี้เราอย่ารับนะครับผมเนาะ พูดดีคุยดีปากดีครับ เบิกแต่เงินครับผม ทำงานแล้วหนีครับ ทิ้งรถครับผมเนาะ ลูกน้องท่านใดที่ทิ้งรถก็ไม่สมควรที่จะรับแล้วครับ มันก็เป็นนิสัยครับ อายุยังน้อยครับ แต่ทิ้งรถเนี่ยฮะ ดูฮะ ทิ้งรถทิ้งขี้ไว้ให้เราครับ ขอบ่นหน่อยครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศโรงงานของเราครับเนาะ ช่วงที่รถจอดครับ พายุน่าจะออกไปแล้วครับ ก็ในอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ออกไปทำงาน เพราะว่ามีติดค้างโคกหนองนาเหลืออีกมากมายเหลือเกินครับ เหลืออีกประมาณเกือบ 10 แปลงครับ แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมเย็น ลมเย็นสบายมากๆ เลยครับเนาะ แล้วก็เจ้ารถตักคันนี้ครับ ที่วันนั้นเราไปซื้อ เรามาทำเบรกกันครับเนาะ ยังไม่เสร็จครับ ตัวหม้อลมเบรกก็รุ่นนี้หาไม่ได้แล้วครับ ตัวเดิมมันก็เลยจะใช้ตัวหม้อลมเบรกของรถ10ล้อครับของฮีโน่ครับมาแปลงใส่ครับ เพื่อที่จะ ปั๊มลมมาใส่เบรกครับ วันนี้เราจะได้สอง เดี๋ยวให้ดูครับที่เราทำ เนี่ย เราใส่ชุดนี้ครับผม ชุดเบรกครับเนาะ นี่ฮะใส่ซื้อลูกยางมาใส่เรียบร้อยครับ รถคันบักใหญ่ไม่มีเบรกครับอันตรายมากๆนะครับเนี่ย ได้ล้อหน้าสองข้างครับ ได้ล้อหน้าสองข้างครับคันนี้ ด้านนี้ก็ ใส่เรียบร้อยครับ เครื่องจักรใหญ่ก็ทำงานลำบากครับเนาะ คันนี้พวกเราก็ ถือว่าซื้อเงินสดมาเนาะครับราคาล้านกว่าบาทสมัยแต่ก่อนครับเนาะ 4-5 ปี ก็ถือว่ายังใช้ได้ใช้ดีครับ รถพวกนี้มีประโยชน์เนาะมีประโยชน์ทุกรถเลยครับรถ ถ้าได้ใช้งานคือมีประโยชน์เนาะ เราเคยช่วงนี้ก็เลยพักจากการงานโคกหนองนาก็ให้ช่างปลั๊กก็เป็นคนดูแลเรื่องของการ ซ่อมบำรุงครับช่วงนี้เช็ครถเช็คซ่อมบำรุงครับ ฤดูกาลใหม่ก็สิ้นเดือนนี้น่าจะได้ออกทำการแล้วครับเพราะว่า พวกเราก็มีงานค้างคาอีกมากมายครับกับงานโคกหนองนาโมเดลของพวกเรา ปีนี้น่าจะได้เหลืออีกหลายร้อยบ่อครับ อยากจะรับให้เยอะที่สุดครับผม เรื่องคนขับไม่มีปัญหาครับ ปีที่แล้วครับโคกหนองนาผลิตคนขับมาเป็นพันคนครับ ขับเป็นไม่เป็นก็โดนเป็นทุกคนครับเพราะว่า โคกหนองนาโมเดลเนี่ยคือขับเป็นเฉพาะชุดที่หจกที่มีทีมงานที่มีศักยภาพแล้วก็ที่ทำงานเป็นแต่ว่าปีที่แล้วเป็นงานหลวงออกมาครับ ทั้งประเทศไทยนี่เป็นหลายหมื่นโครงการแล้วก็ สามารถที่จะขับโคกหนองนาได้มากมายครับสำหรับคนขับครับเนาะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วครับ โคกหนองนาโมเดลครับ สามารถที่จะหาคนขับตรงไหนก็ได้ครับ คนขับเยอะแยะครับทีนี้ ถ้าปีไปแล้วผมว่าผมเชื่ออยู่ว่าหาคนขับยากครับแต่ปีนี้ไม่น่าจะยากครับเพราะว่า ขับเป็นกันหลายๆคนละ วันนี้เลยยังอยู่ที่โรงงานของพวกเราครับเนาะอยู่ที่ จุดซ่อมรถของพวกเราเนี่ย จอดกันอย่างเงี้ยครับผมจอดกันอย่างเงี้ย ไม่มีโกดังครับจอดกันแบบ ไม่มีร่มเลยครับ ว่าจะทำคันนี้ก็ยังไม่มีเวลาทำครับก็ให้ทำรถตักเสร็จก็น่าจะได้ทำคันนี้ครับ ซ่อมบำรุงคันนี้ให้ดูวงดูเบรกครับดูทุกอย่างครับให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นรถเคลื่อนย้ายของพวกเรา อันตรายครับผม รถเราน้ำหนักเยอะมากครับ อันตรายก็ต้องมาดูแลซ่อมบำรุงครับ เช็ครถเช็คอะไรครับ เพื่อที่จะออกหน้างาน ปีนี้ครับต้องออกลุยกันต่อครับ ช่วงหน้างานพวกเราถ้าได้ออกโคกหนองนาก็น่าจะออก ถ้าปีนี้ได้ออกเร็วก็ออกตั้งแต่เดือนพฤศจิกานี่ก็นู่นฮะ น่าจะไม่ได้กลับครับ น่าจะตุลาหรือกันยาปีหน้าครับ น่าจะเข้ามาหมู่บ้านบ้านอีกครับ เพราะว่างานพวกเรามันจะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนมากก็ไม่ได้แวะเข้ามาครับ ถ้าได้ออกก็ออกไปเลยครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาหน้างานไปเรื่อยครับ สงสารคนแกะขี้ดินครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ลูกน้องก็มีหลายประเภทครับ ประเภทอวดเก่งก็มีครับ เก่งแต่ปากก็มีฮะ พอโดนว่าโดนนิดโดนหน่อยเนี่ย มีอารมณ์ครับ นี่แหละครับ คือลูกน้องครับ เขาไม่รู้ว่าเถ้าแก่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย มากมายมหาศาลครับ ค่าน้ำมัน ค่าแรง ค่าหลายๆอย่างครับ หางานให้ทำเนาะ ไม่ใช่ว่าขับเก่งแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ อยู่ได้ครับ ไปอยู่เถ้าแก่นั้นมีงานให้ทำหรือเปล่าครับเนาะ แต่ถ้าพวกเราเนี่ยคือว่าทีมงานเราในงานมหาศาลรอคิวครับ ผมไม่ซีเรียสครับ ใครอยากอยู่ก็อยู่ อยากออกก็ออกครับ เราไปฝืนกันไม่ได้ครับ เรื่องของการให้คนทำงาน คนเราถ้าไปไหว้เขามาทำงาน หรือไปขอเขาทำงาน รับรองครับ อยู่ด้วยความรู้สึกที่แบบนั้น รับรองว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพครับ แต่ถ้าเขาอยากมาทำงาน หรือว่าตั้งใจทำงาน เขาจะมีศักยภาพกว่านั้นครับ พอเป็นงานเราก็เล่นตัวแล้วครับผม คนขับรถเนาะ ผมอยู่วงการขนส่ง อยู่กับรถ 10 ล้อ อยู่กับรถพ่วงมาเกือบ 20 ปีครับ ทำบริษัทขนส่งมา ผมพอจะรู้มั่งแล้วครับ อายุถึงยังไม่เยอะมากมาย แต่เราก็รู้เรื่องของประสบการณ์ของคนขับครับ โชเฟอร์ครับ หาดีๆยากครับ บางคนอยู่กับเรามา 20 ปี อยากออกก็ออกครับ 15 ปี อยากออกก็ออกครับ เดินออกเฉยครับ นี่ฮะคือคน ไม่พอใจคำพูดคำสองคำก็ออก คิดว่าไม่มีปัญหาครับเนาะ คือไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เขาไม่มีเราเขาก็อยู่ได้นะ ไม่ว่ากันอยู่แล้วเรื่องนี้ ก็ไม่ซีเรียสครับ แต่ว่าก็เล่าให้สู่กันฟังครับ เรื่องของคนงาน โชเฟอร์ คนขับรถครับ แล้วก็คนที่มีศักยภาพในการดูแลงานเนาะ คนเราก็ต้องตรงนี้นะครับ ถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ได้เป็นเถ้าแก่คนนะครับ ถ้าบางคนคนขับคิดว่าตัวเองเก่ง ถ้าตัวเองเก่งก็ไปซื้อรถมาขับเองครับ หารถขับเองครับ หางานขับเองครับเนาะ งานมีฮะ จะมีตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับ หรือว่าจะมีปัญญาส่งงวดจบไหมนะฮะ มันมีหมดเลยครับเนาะ ไม่ว่ากัน คลิปนี้เราคุยเรื่องของปัญหาหน้างานของพวกเราครับ ปัญหาหน้างานของการทำงาน ปัญหาของคนงาน ปัญหาของทีมงานของพวกเราครับ มีหลายๆคนครับเก่งแต่ใจไม่สู้ครับเนาะ โดนว่านิดว่าหน่อยไม่ได้ครับ ถ้าคนประเภทนั้นครับ มีวันได้เป็นเถ้าแก่ครับ ได้เป็นแค่ลูกน้องเขาตลอดไปแหละครับ บางคนถ้าจะเป็นเถ้าแก่ได้ต้องอดทนครับ อดทนอดกลั้นครับ แล้วก็เรื่องของทักษะครับผมเนาะ คนเราบางทีมีรถคันเดียวก็เรียกเถ้าแก่ครับ บางคนมีเป็นร้อยคันก็เรียกเถ้าแก่เหมือนกันครับ ถึงมีหนึ่งคันกับ 100 คันก็เถ้าแก่คือกันแหละครับเนาะ นี่ฮะ การจัดการบริหารงานครับ บางคนมีงานทั้งปีทั้งชาติ บางคนมีงานแค่นิดเดียวก็มีงานเยอะเนาะ แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ ไม่ว่ากันเนาะ คลิปนี้ก็พูดไปเห็นหน้างาน เห็นโรงงานของพวกเราครับ ช่วงนี้เรายังอยู่ที่ช่วงการซ่อมบำรุงครับ ช่วงการทำความสะอาดครับ น่าจะออกไปทำงานเร็วๆนี้แหละครับ นี่ฮะ น่าสงสารเหลือเกินครับ คุณพ่อผมเองครับ ท่านไม่อยากนั่งเฉยๆ ท่านบอกว่าเห็นแล้วท่านตะหงิดตะหงิดหัวใจครับเนาะ ก็เลยได้มาเอาดินออกตรงนี้ ลูกถ่าย YouTube พ่อเอาเหล็กแคะดินออกจากแท็กครับ โอ้โห กตัญญูเหลือเกินนะครับเนาะ ไม่ว่ากันครับเรื่องการทำงานเนาะ ความพึงพอใจครับที่จะทำ เราบังคับกันไม่ได้ครับเรื่องคนงาน บังคับกันไม่ได้แน่นอนครับ พอใจอยู่ก็อยู่ ไม่พอใจอยู่ก็ออกครับ แต่เราก็อยากให้เห็นภาพว่าเด็กที่มาทำงานครับปากดีครับเนาะ พูดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองไม่ไปครับ พอโดนตำหนิคำสองคำแค่นั้นครับ มีอารมณ์ นี่ฮะ ผมเลยบอกว่าถ้าใครเก่งจริงก็ซื้อรถ ไม่ต้องมาขอเขาขับหรอกครับ ไม่ต้องไปโพสต์หาในเพจในอะไรหรอกครับ ถ้าคนเก่งจริง ถ้าตัวเองมีความสามารถจริงฮะ ซื้อรถขับเองนะครับผม อย่าไปว่าเถ้าแก่งั้น เถ้าแก่นี้ไม่ดี เถ้าแก่นั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าแน่จริงฮะ ซื้อรถขับเอง หางานทำเองฮะ ไม่ต้องมารับจ้างครับเนาะ ที่รับจ้างทำงานด้วยกันก็คือว่าคนที่เขาชอบแล้วเขาพึงพอใจในจุดที่เขาจะพอที่อยู่ได้อะเนาะ เหมือนกับว่าเขาต้องการแค่นี้แล้วเขาก็อยู่ได้ด้วยความสุข มีความสุขกับการทำงานเนี่ย ถือว่าอยากได้คนที่ทำงานครับ ไม่ใช่ว่าคนที่อวดเก่ง รู้ทุกๆอย่าง ถ้าเก่งจริงขนาดนั้นไม่ต้องมาขอทำงานครับ ให้ไปซื้อรถแล้วขับเอง หางานเองครับ วิ่งเข้าอำเภอเองเนาะ ถ้าเก่งจริงครับ โคกหนองนาโมเดลไม่ใช่ว่าจะได้งานกันง่ายๆครับ ไม่ใช่ว่ามีรถมีฝีมือแล้วจะขับได้ จะมีงานขับครับ ไม่ใช่เรื่องครับเนาะ เราต้องมีทั้งบู๊ทั้งบุญครับ หางานเป็นไหมครับเนาะ ก็ฝากถึงหลายๆท่านครับ ไม่ว่ากันครับ ถ้าคนเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับเนาะ ไม่ว่ากัน คำพูดที่พูดออกไป ถ้าคนที่เขาคิดดีอะไรดีเขาถือว่าเป็นประโยชน์ครับ แต่บางคนคิดว่าตัวเอง คิดว่าพูดผิดก็คอมเมนต์มาครับเนาะ ไม่เกรงคลิปนี้เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่ที่เจ้า XCMG XE 2154 แล้วก็เจ้า SK 200 SM ครับ นี่ฮะ คันนี้อยู่กับ นี่ฮะ โอ้โห เรียกมืออาชีพเก่าครับคนนี้ หาปูเก่งครับ ใช้จอบใช้เสียมเก่งกันนะฮะ แก่แล้วจะได้นั่งสบายไม่ได้นั่งครับ ต้องมานั่งใช้เสียมครับ ออกแรงแคะขี้ดินออกจากแท็กแมคโครเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราครับ แล้วกดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเรา จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ